ได้มายืนมาเยือนที่เมืองเหนือที่งามเหลือเนื้อคำที่เล่าขานได้มาพบเจอเธอที่ริมน่านเหมือนสายทานแห่งรักพัดพามา เธอพาฉันท่องไปในความฝันเธอพาฉันเที่ยวเมืองที่งามตาทำให้ฉันรักเธอและรู้ว่าไม่ขอลาจากเมืองน่านแห่งนี้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมพุธเช้าข่าวสพฐทุกท่านคะดิฉันนางณัชยาเมนไทยสงฆ์ผู้รับผิดชอบโครงการศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืนค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่สวยงาม ใครๆก็อยากจะไปเที่ยวชม แต่เบื้องหลังของความสวยงามนี้เอง ยังมีป่าที่เสื่อมโทรม มีการบุกรุก มีการทำลายป่า อันเนื่องมาจากการประกอบอาชีพ โดยการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนั่นเองนะคะ หลายๆหน่วยงานของจังหวัดน่านจึงได้ร่วมมือกันที่จะฟื้นฟูป่าต้นน้ำตามโครงการพระราชดำริค่ะสำหรับสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาได้เริ่มดำเนินการโครงการรักป่าน่านอันเนื่องจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปี 2562 และได้ทำวิจัยถอดกระบวนการการจัดการเรียนการสอนจนกระทั่งเราได้ผลิตชุดนวัตกรรมสื่อศาสตร์ทางการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืนจำนวน 10 ตอนด้วยกันนะคะเพื่อเผยแพร่ให้กับโรงเรียนซึ่งแต่ละตอนเนี่ยมีความน่าสนใจและก็หลากหลายมากทีเดียวนะคะก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะได้เป็นกำลังใจในการนำไปปรับใช้ในโรงเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการกพฐ.ค่ะท่านดร.อัมพรพินาสาได้มาให้แนวคิดและให้ความสำคัญของโครงการรักป่าน่านกับการปลูกป่าในใจคนผ่านการเรียนการสอนในโรงเรียนสู่การปฏิบัติในชุมชนจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญรับชมค่ะ
ผมอัมพร พินสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืนเนี่ยสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ท่านมีดำริที่จะให้การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้เป็นภารกิจสำคัญของจังหวัดน่าน ซึ่งสืบเนื่องมาจากพระองค์ได้เสด็จ เยี่ยมราษฎรของจังหวัดน่านอยู่เป็นเวลาประมาณ 20 ปีต่อเนื่องมา ก็พบว่าป่าน่านเนี่ยถูกทำลาย ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่จะทำให้ป่าไม้กลับคืนมา หรือการอนุรักษ์ป่าไม้อย่างที่ยั่งยืนเนี่ย พระองค์ก็มีดำริว่าควรจะดำเนินการนำร่องที่จังหวัดน่าน ก็เกิดโครงการนี้ขึ้นมา โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สพฐ.เองก็เล็งเห็นความสำคัญของโครงการนี้ จึงเห็นว่าถ้าเรารับโครงการนี้เข้ามาทำในโรงเรียน แล้วทำกับเด็กและเยาวชนเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความยั่งยืน นะครับ และก็ทำให้การอนุรักษ์ป่าเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และต่อเนื่องในอนาคต กรณีที่ทำไมมาลงทำที่เด็กเนี่ยเราคิดว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยคือผู้ใหญ่ในอนาคต เพราะฉะนั้นในการที่จะทำให้เด็กหนึ่งคนเนี่ย เขามีความตระหนักตั้งแต่วันนี้ และเห็นความสำคัญตั้งแต่วันนี้ว่าป่าไม้ มีความสำคัญต่อชีวิตเขาอย่างไร ถ้าเขาตระหนักวันนี้เช่น เราบอกว่าถ้าไม่มีป่า นั่นคือการทำลายแหล่งอาหาร ที่สำคัญของเขาในอนาคต เพราะถ้าป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งนั้น เขาจะต้องลงมืออนุรักษ์ตั้งแต่วันนี้ นี่คือการถ้าพวกเขาเกิดความตระหนักและเขาก็จะเห็นความสำคัญ ถ้าเขาตรงนี้แล้วจะทำอย่างไร เราก็เอาบทเรียนเอาวิธีการใส่เข้าไปให้กับเขาในการที่ว่าให้เขาแสวงหาว่า ถ้าเขาจะเอาป่ากลับคืนมา เขาจะเริ่มต้นทำอย่างไร ก็จะเชิญชวนเขานี่ได้ลงมือปฏิบัติ เมื่อเขาได้ลงมือปฏิบัติ เขาก็ยิ่งตระหนักไปอีกก็จะเกิดความรักความผูกพันต่อสิ่งที่เขาได้ลงมือทำเมื่อเขาลงมือทำแล้ว เห็นต้นไม้เห็นความเจริญงอกงามแล้ว แล้วเห็นความเขียวชอุ่มเห็นประโยชน์ของป่าไม้ขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้เวลาเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็ยิ่งหวงแหนและรักษา มันก็จะทำให้ป่าฟื้นคืนชีพได้ เพราะถ้าเป็นไปทำกับผู้ใหญ่เนี่ย มันสายอาจจะสายเสียแล้ว เพราะผู้ใหญ่มุ่งที่จะตัดไม้ไปทำบ้านเรือน ตัดไม้ไปทำ ที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยมันก็จะฟื้นไม่ทัน แต่ถ้าปลูกในใจของเด็กเนี่ยมันจะเกิดความยั่งยืน โดยผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน สู่การปฏิบัติจริงในชุมชน
ค่ะก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่านโยบายในเรื่องของการสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากมายทีเดียวนะคะเพราะว่า คนที่อยู่ในพื้นที่นะคะก็จะต้องมีในเรื่องของการปลูกป่าในใจคนทำอย่างไรที่จะทำให้มีทั้งอาชีพมีการสร้างป่ามีการสร้างรายได้และใช้ป่าให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าและที่สำคัญที่สุดคุณครูของเรานะคะจะจัดการเรียนการสอนอย่างไรที่จะตอบรับกับนโยบายและก็ความสอดคล้องกับโครงการพระราชดำริดังนั้นเด็กที่ออกมาในเป็นเยาวชนในอนาคตที่จะต้องดูแลพื้นที่ป่าของเขาแล้วก็ดูแลป่าต้นน้ำของทุกๆคนรวมถึงจังหวัดกรุงเทพของเราด้วยนะคะดังนั้น ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญ ศาสตร์แห่งการเรียนรู้รักป่าน่านอย่างยั่งยืนของเราเนี่ยมีด้วยกันหลายตอนด้วยกันก็อยากให้ทุกๆท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันนะคะวันนี้ก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเราพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
จะกลับไปได้ยังไงเมื่อหัวใจมันอยู่ที่นั่นคิดถึงภาพวันวานวันที่ฉันได้พบกับเธอ กลับไปได้ยังไงเมื่อหัวใจมันเอาแต่เพ้อคิดถึงเพียงแต่เธอ ฝากหัวใจไว้นาน คิดถึงเพียงแต่เธอ ฝากหัวใจไว้นาน